วันนี้เวลา 13:56 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเชิญไสยบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวชรญาณวิสิทธิ์นิวิตศรีราจารย์วิมลโกศลสังฆกิจวิธานไพศาลพัฒนาธุราธรยติคณิตสอนบวรสังฆารามคามวาสีณวัดปทุมวนารามเขตปทุมวัน มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้6รูปตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคม 2567 พระธรรมวชรญาณวิสิทธิ์อุปสมบทเมื่อปี 2511 ที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร มีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณจวนอุทายีสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นพระอุปัชฌาย์ ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามและเจ้าคณะแขวงปทุมวันกรุงเทพมหานครธรรมยุตเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดไผ่ดำแผนกสามัญศึกษาจังหวัดสิงห์บุรีและสถานศึกษาอีกหลายแห่ง รวมทั้งเป็นกรรมการมูลนิธิสิรินธร ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประธานในพิธีคำนับครูโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนพระจักรวตาร พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะรองประธานกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและประธานกรรมการอำนวยการโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเป็นประธานในพิธีคำนับครูโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนพระจักรวตารที่วิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์จังหวัดนครปฐมเพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นการแสดงความเคารพต่อครูอาจารย์ก่อนเริ่มการแสดงตามธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมา นายสมบัติแก้วสุจริตศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทยโขนละครปี 2566 เป็นครูผู้ประกอบพิธีคำนับครูมีคณะกรรมการผู้กำกับครูผู้เชี่ยวชาญอาจารย์ผู้ฝึกซ้อมศิลปินนักแสดงโขนระดับศิลปินชั้นครูและเยาวชนเข้าร่วมพิธี ในการนี้ราชเลขานุการในพระองค์มอบทุนพระราชทานมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพประจำปี 2567 แก่นักแสดงจาก 5 สาขารวม 15 ทุนได้แก่สาขาละครพระละครนางโขนพระโขนยักษ์และโขนลิงพร้อมมอบโอวาทเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ การแสดงโขนตอนพระจักรวตารจัดแสดงระหว่างวันที่ 7 พฤศจิกายน ถึง 8 ธันวาคม 2567 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เปิดจำหน่ายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาโทรศัพท์หมายเลข 02 262 3456 หรือ www.thaiticketmajor.com คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคณะบุคคลทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนประชาชนทั่วไปร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต1สมาคมเรียงแก้วและกิจกรรมนันทนาการโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกหรือนปอ.สโมสรไรออนบึงแก่นนครเซนเทเนียลขอนแก่นและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันที่ชั้น1อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ห้องรับรองชั้น2อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และอาคารสำนักงาน1พระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี จะมีการจัดโครงการปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนในวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 เวลา 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีณ หอประชุมกองทัพบกถนนประดิษฐ์มนูธรรมเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครซึ่งจะเป็นหนึ่งวันที่ได้เรียนรู้หลักการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของพระพุทธองค์และนำไปใช้ได้กับชีวิตในทันทีเหมือนกับหลายคนที่ได้นำไปใช้แล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองทั้งสุขภาพความสัมพันธ์การใช้ชีวิตในทุกมิติ สามารถดูรายละเอียดและกดลิงก์เพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการได้ทางเพจธรรมนาวาวังเรือหลวงแห่งธรรม หลังจากที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วจะมีการประกาศรายชื่อผู้เข้าร่วมโครงการในวันที่ 22 ตุลาคม 2567 ทางเพจด้วยเช่นกัน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ